วันนี้นะครับวันที่ 8 รอบ 2 ก็ได้กันแล้วนะครับ ได้อีก 5,000 นะครับ เป็นเดือนที่ 2 แล้วยินดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับ ที่ธนาคารจะโอนเงินนะครับ ก่อนจะโอนอีกทีวันจันทร์หน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าธนาคารอะไรโอนมาบ้างนะฮะ แล้วใครได้รับเงินบ้างนะครับ ได้รับ 5,000 หรือ 10,000 นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับไปดูกันครับผม วันนี้นะครับธกสมาไวกว่าเพื่อนนะครับธกสบอกว่าในที่สุดก็ได้สักทีนะฮะ คนนี้เนี่ยเขาได้รับ 5,000 นะครับ เพราะว่าวันที่ 29 เดือน 4 เขาโอนเงินไม่สำเร็จ แล้วก็เลื่อนมาเป็นวันที่ 8 นะครับ วันนี้เรียบร้อยนะครับผมอีกคนนึงธกสนะครับ บอกว่า SMS มาเที่ยงคืนนะครับ เงินเข้า 01:27 นาทีนะฮะ นี่เลยธกสอีกแล้วครับ เงินเข้า 01:40 นาทีนะครับ จากทีมสีเหลืองไปสีเขียวแล้วก็ได้รับเงินนะครับมีคนมาถามว่านะครับเปลี่ยนสีเขียววันไหนเขาบอกว่าวันที่ 4 นะฮะข้อความเข้าตอนเที่ยงคืน 57 นาทีนะครับแล้วก็เช็คผ่านแอปธกสเงินก็เข้าแล้วนะครับธกสมายืนยันอีกคนนึงครับข้อความเข้าตอนเที่ยงคืน 42 นาทีนะฮะตังเข้า 01:20 นาทีนะครับนี่เขาลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 28 มีนาวันแรกเลยนะครับส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับวันที่ 17 ได้รับสิทธิ์แต่ชื่อไม่ตรงวันที่ 27 นะครับเขาก็เลยแก้ไขสถานะเปลี่ยนรับสิทธิ์เมื่อวันที่ 5 นี้เองนะฮะแล้ววันนี้นะครับข้อความเข้าแล้วก็รับตังค์นะครับผมเขาก็บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ยังไม่ได้นะครับสู้ๆอย่าเพิ่งท้อของผมเดือนกว่ากว่าจะได้นะครับนี่เลยนะครับสู้ๆนะครับทุกคนนี่นะฮะก็คือคนที่โอนไม่สำเร็จเมื่อปลายเดือนที่แล้วเนี่ยวันที่ 8 เนี้ยเขาก็กำหนดโอนให้ 5,000 นะครับไม่ใช่ 10,000 นะฮะกสิกรนะครับก็ตามธกสมาติดๆฮะโอนเข้า 01:34 นาทีนะครับนี่ครับแปะไว้เผื่อเป็นข้อมูลท่านอื่นนะของแฟนอาชีพวินมอไซค์ป้ายเหลืองใบขับสาธารณะถูกกฎหมายนะครับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 28 13 ถูกตัดสิทธิ์นะฮะ20 เดือน 4 นี้ทบทวนสิทธิ์ 24 เดือน 4 เจ้าหน้าที่มาตรวจถ่ายภาพด้วยนะฮะเมื่อวันที่ 1 เดือน 5 สถานะเปลี่ยนเป็นเขียวนะครับข้อความเข้าตอนเที่ยงคืน 51 นาทีเงินเข้าตอน 01:34 นาทีกสิกรยินดีด้วยครับนี่ครับกรุงไทยและธกสข้อความมาแล้วค่านะครับก็คือคนนี้โทรศัพท์เครื่องเดียวครับเอาลงทะเบียนให้ 2 คนนะครับนี่ครับข้อความมาประมาณ 01:53 นาทีนะครับSCB แม่มณีนะครับ SCB เข้าแล้วนะครับแล้วก็รอรับเงินนะครับวันนี้นะครับวันที่ 8 รอบ 2 ก็ได้กันแล้วนะครับได้อีก 5,000 นะครับเป็นเดือนที่ 2 แล้วยินดีด้วยนะครับนี่เดือนที่ 2 นะครับเวลาเดียวกันเลยนะครับคนนี้บอกว่าทีมโอนเงินไม่สำเร็จมาแล้วจ้านะครับโอนไม่สำเร็จตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วเนี่ยเขาก็ยังคงได้รับ 5,000 บาทนะครับแล้วก็ปลายเดือนนี้จะได้รับอีกงวดหนึ่ง 5,000 คนนี้บอกว่านะครับตอนเที่ยงคืน 54 นาทีนะครับกรุงไทยข้อความเข้าแล้วสีเขียววันที่ 5 นะฮะรอเงินนะครับอันนี้ตัวอย่างของคนโอนเงินไม่สำเร็จนะครับโอนเงินไม่สำเร็จตั้งแต่วันที่ 23 เดือน 4 นะครับ 5,000 นะฮะแล้วก็โอนซ้ำวันที่ 29 เดือน 4 5,000 ไม่สำเร็จอีก ข้ามมาเดือนนี้วันที่ 8 โอน 5,000 นะครับกำลังดำเนินการ ก็คือคนโอนเงินไม่สำเร็จเนี่ยจะไม่ได้ทบเป็น 10,000 นะครับยังได้ตามรอบนะครับ คนนี้เนี่ย 23 เดือน 5 ก็จะได้อีก 5,000 กรุงไทยนะครับมานะครับ 10,000 บาทนะครับโอนตอนตี 4 4 นาทีวันนี้กรุงไทยมาช้านิดนึงครับนี่กรุงไทยเข้าแล้วครับพร้อมเปย์ 5,000 บาทนะครับโอนเงินไม่สำเร็จตั้งแต่วันที่ 27 วันนี้ได้ 5,000 แล้ว คนนี้มาบอกว่าวันที่ 9 สีเหลืองแก้ไขบัญชีนะครับวันที่ 4 เปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียว 8 เงินเข้ากรุงไทยนะครับก็แสดงว่าคนที่แก้ไขบัญชีสีเหลืองเนี่ยทยอยเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็โอนเงินนะครับผมมากรุงศรีบ้างนะครับกรุงศรีเขียววันที่ 30 วันนี้เงินเข้าแล้วนะครับตอนประมาณตี 3นะครับผม คนนี้นะครับมาย้ำว่าธกส.นะเงินเข้าแล้วนะครับเป็นคนที่แก้ไขบัญชีเหมือนกันแก้ไขเมื่อวันที่ 9 เดือน 4 นะสถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียววันที่ 5 นี่เองนะครับวันนี้ได้รับเงินแล้วโอ้เร็วมากครับตอนตี 1 17 นาทีนะ มาออมสินบ้างครับโอนเงินไม่สำเร็จรอบแรกนะครับออมสินมีใครเข้าแล้วบ้างคะนอนบ่หลับเลยนะฮะเขาก็มาถามนะครับแต่อีกสักพักหนึ่งบอกว่าเข้าแล้วนะเตงเตงลองดูนะครับอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเข้าแล้วเหมือนกันค่ะ ดีใจนึกว่าจะโดนแกงนะครับมา TMB นะครับธนาคารทหารไทยที่แบบหลายๆคนบ่นเหมือนกันนะครับบอกว่าเงียบเลยนะฮะเข้าแล้วนะครับวันนี้นะฮะนี่นะครับบอกว่าข้อความเข้าตอนเที่ยงคืน53นาทีเงินเข้าตี 3:45 นาทีนะครับทหารไทยโอเคนะครับพามาอัปเดตว่าใครได้บ้างธนาคารอะไรสถานะอะไรได้นะฮะใครได้แล้วคอมเมนต์มาส่งกำลังใจเพื่อนหน่อยส่วนใครยังไม่ได้รอสัปดาห์หน้าครับทยอยได้ทุกคนแน่นอนครับผม เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่อง Lekaround นะครับตามสั่นกระดิ่งนะครับจะได้มีเตือนนะครับเวลาผมอัพคลิปนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ